โอ้โหเฮ้ยวันนี้เรามาออกบูธกันที่ True Digital Park Live ครับผม โอเค วันนี้ผมใช้ Flair เอ้าไม่ใช่ Flair ติด Flair ใช้ VERB V ห้าสิบแปด เป็นพระเอกของบูธเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสกัดแดกซะสักหน่อยนะ โอเค อ่ะ วันนี้เราใช้กาแฟเหมือนเดิมครับ ยี่สิบ กรัม ratio หนึ่งต่อสอง เอาก็ออก สี่สิบมิลลิลิตร ใช้สูตรลบห้าได้เหมือนเดิม ทุกเครื่องเลยผมใช้สูตรนี้เหมือนกันหมดนะครับผม จัดไป ขอบคุณอีลีนด้วยที่ให้ตาชั่งมานะครับผม เป็นเอ่อ dosing ครับ แล้วก็มีตาชั่งในตัวนะครับผม ยี่สิบ กรัมไปเลยนะครับ แล้วกาแฟก็อยู่แล้วครับ แดกซะกรัมครับผม อยู่ด้านนี้ เป๊ะไหมเป๊ะเวอร์ ใช้จุดทศนิยมสองตำแหน่งด้วย โคตรละเอียดบ้าบอ อ้าว แล้ววันนี้เราใช้ ดี เอฟ หกสี่ วี ครับผม ต้องมา test shot ด้วย เพราะตอนเย็นนะ ความชื้นของการมาอยู่ห้างนะ เบอร์บดมันจะเปลี่ยนง่ายนะครับ ต้อง test บ้าง ไม่ test ไม่ได้เลย ใครจะใช้เบอร์เดียวตลอดเหรอบ้าหรือเปล่า แต่เราทำได้ เพราะมันเล่น pressure profile ได้ เดี๋ยวดูว่ามันเล่นยังไง คอยมาติดตามกันครับผมอ๋ออ๋อดูโอ้ยกลิ่นโคตรดีครับ บอกให้ฮะอาจัดไปครับนี่ วันนี้เราใช้เป็นด้ามชงสองอันสองต่างกันสอง bucket คือผมเปลี่ยนกาแฟสองอัน เราก็เซตให้มันไหลตกใกล้ๆเคียงกับเบอร์บดเดียวกันได้ อันนี้เทคนิคต้องมานั่งเรียนด้วยกันนะครับ ไม่ง่ายไม่ง่ายทำไงให้ bucket สองอันแต่ใช้เบอร์บดเดียวกันได้ มีวิธีอยู่ วันนี้ไม่บอก วันนี้ทำให้ดูเฉยๆดูครับนี่เอาไปใกล้ๆเลยการประกอบกาแฟเป็นไงมาอย่างที่เคยสอนนักเรียนไปนะฮะครูก็ทำเหมือนกับที่สอนพวกเรานั่นแหละเรียบร้อยอ่าคราวนี้ผมอุ่นกระบอกไว้แล้วอ่ามาดูตรงนี้ครับ น้ำไม่มีรั่วนะครับ ข้างล่างเป็น shower นะ กดไปเลยครับโอ้เรียบร้อยไป เครื่องก็ร้อนพร้อมสกัดแล้วอ้าวการหาเบอร์บดเนี่ยบางครั้งเราหาไว้แล้ว แต่ต่อวันเนี่ยมันจะมีการเหวี่ยงด้วยความชื้นเนาะบางครั้งมันจะไหลเร็วไหลช้า แต่คราวเนี้ยเรากำหนดด้วยแรงบาร์นั่นเอง ถ้าเครื่องเราเล่นได้แค่เก้าบาร์มันก็จะกำหนดยากจริงไหมแต่คราวเนี้ยเราเล่น pressure profile ได้ในตัวลองมาชมครับผมถ้าสมมุติว่าช็อตมันตกเร็ว เราก็แค่กดปุ่มคลาย pressure นั้นออกมาเอง แล้วก็ดูบาร์ว่าเราอยากจะเล่นเท่าไหร่ เหมือนการ ramp up full extraction แล้วก็ ramp down กลับมาทำให้ช็อตมันกลับมาในเวลาเดิมนั่นเองครับ จุดประสงค์ก็คือทำให้เวลามันอยู่ในช่วงที่เราต้องการนั่นเอง มาดูกันครับเฮ้ยตาชั่งออกมาใหม่นี่ เค ซี สองสามศูนย์ ดีที่สุดครับ ตัวนี้จับความไวได้เท่ากับอาคายาลูน่าเลยนะครับผม มาดูกันครับผมอของเล่นเยอะ แล้วก็กดตัวนี้ครับ ไอคอนไม่เหมือน มันจะไม่เหมือนกับ เค ซี สองร้อยอ่ะนี่โหมดมา save ไว้ให้เลย ไม่ต้องมากดหยดน้ำด้วย เจ๋งเปล่าอ่ะอุณหภูมิใส่ข้างบนนี้ครับผมข้างบนนี่นี่ใส่ไปเลย ไม่ต้องเต็มมาก เต็มมากก็ฝัดน้ำนานนะ โอเคเสร็จแล้ว ทำไมผมไม่เอา flare มาใช้ ไม่ใช่ผมเบื่อ มันทำงานง่าย สอนลูกน้องทำตามได้ง่ายนั่นเองครับ อ่ะ ไปเลยนะครับ เรามาดู shot กันนะครับผม ดูการไหลก่อนว่ามันไหลเร็วไปหรือเปล่า โอเค ดูแล้วไหลเร็วไป เราก็ pre ให้มันนานหน่อย อ่า ดูวิธีการ pre นะ เนี่ยไหลโก้กเลย แสดงว่าเบอร์บดอ่ะมันต้องเปลี่ยนแล้ว ต้องละเอียดกว่านี้นะฮะ ไปไหม เอาไปแล้ว โอเค เข้ามาดูตรงนี้ครับ ขึ้นมาดูตรงนี้ ขึ้นมาดูนี้เรา เห็นไหมมันจะนี่แล้ว กดเข้าไปนี้ โชว์ซะหน่อย นี่ เรียบร้อย แทนที่เราจะเสียช็อตเนาะ เราก็ได้ช็อตที่เข้มข้นแล้ว เออ นี่แหละ วิธีการเล่น Pressure Profile ทำให้เวลามันกลับมาที่เดิม สุดท้ายจบที่อะไร ชิมครับผม ไม่ว่าทฤษฎีอะไรก็แล้วแต่ ถ้าแดกแล้วไม่อร่อย มันก็ใช้ไม่ได้นั่นเองครับผม โคตรดีเลยครับ บอกเลย แดกซะ มาเจอที่บูธโอกะ